สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆวันนี้ตำขนมจีนใส่กระชายนะคะ ตำขนมจีนใส่กระชายมีหน่อเหลียงมี จิ้งหรีดทอดนะคะเพื่อนๆโอ้ย ของแซ่บๆมามามากินกันเพื่อนๆผักก็ไม่มีอะไรมากมีขึ้นช่าย มีผักสลัดจากสวนแล้วก็ นี่ดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบ มาเป็นตาแซ่บมาเด้อมากินกันเพื่อนๆ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมามานี่ อุ้ยอร่อย ลองไปตำกินเด้อยายบอกว่าให้ไปตำกินนานแล้วมีคนไปตำกินหรือยังเพื่อนๆขนมจีนตำขนมจีนใส่กระชาย มีคนถามว่าตำยังไงก็ตำเหมือนส้มตำนี่แหละเพื่อนๆ ใส่ ใส่ เหมือนมะนาวนี่แหละเอ้ยเหมือนส้มตำนี่แหละแต่แค่เราไม่ใส่แค่เราไม่ใส่เส้น แล้วเราก็ใส่ กระชายลงไปตอนตำพริกตำพริก ตำพริกกับกระเทียมแหลกแล้วก็ใส่กระชายลงไป ใส่กระชายลงไปเสร็จแล้วก็ปรุงรส ให้เรียบร้อยก็ เอาลงเอาขนมจีนลงไป ไม่ใส่เส้น ไม่ใส่เส้นมะละกอนะ อืม จิ้งหรีดทอด <laughs> วันนี้ อากาศหนาวแล้วไม่ไม่ไม่หืนเลยเพื่อนๆ หวานหวาน อากาศหนาวจัดจัดแรดิทอร่อย วันนี้ตำเยอะมากเลยวันก่อนโอ้ยขนมจีน <laughs> จับไม่ค่อยได้ วันก่อนตำนิดนึงกิน ไม่พออิ่ม อืม เป็ดหลุดอีกแล้วไอ้ห่านหลุดอีกแล้ว น่าจะบิน อยู่ในสวนผักใหญ่หรือเปล่าเนาะ อร่อยเพื่อนๆอร่อย ดอกกุหลาบก็กินได้เด้ออร่อยเด้อเพื่อนๆกินกับยำก็ไอ้กินกับลาบก็อร่อยดอกกุหลาบ อืม พี่ดาวไหมปลูกไว้อีก ปลูกไว้เยอะๆไว้กินหน้าหนาว กินหน้าหนาวตอนไหนอะตอน <laughs> หน้าหนาวไม่อยู่ <laughs> กินตอนไหนนะหน้าหนาว อืม อืม น้ำองุ่นสดๆนะคะ ต้นขึ้นช่าย ปีนี้หาปลูกไม่ได้ ขึ้นช่ายนะคะ จริงๆยายว่าจะยำอันนี้กินแหละ แต่ว่า เอาไว้วันหลัง ใช้ช้อนส้อมนะเพื่อนๆใช้มือมันหยิบไม่ได้ อืม อืม แล้วพรุ่งนี้ยายจะพา ทำเมนูอันเนี้ยกิน พรุ่งนี้นะ วันนี้กินอันนี้ไปก่อน วันนี้นึกถึงบ้านผิดปกติปกติปกติก็ไม่เท่าไหร่เนาะพอดีวันนี้ ที่บ้านโทรมา เพื่อน เพื่อนที่บ้านเกิดนะ โทรมาแล้วก็โทรแบบ เห็นหน้าอืม ที่งานศพเนาะอืม โทรแบบเห็นหน้าแล้วก็ จะได้เห็นแบบ ญาติแต่แบบว่าไม่เคยเห็นกันนานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาเรากลับไปเนี่ยเราก็ เห็น <coughs> ญาติที่อยู่แถวๆนั้นก็เห็นอยู่แต่ว่าญาติบางทีก็ไปอยู่นู่นอยู่นี่อยู่กันไกลๆอะไรเงี้ยไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นเนาะ อืม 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 เผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วเพื่อนๆ อืมกรอบ กรอบมากเลย จะไป <laughs> หน้าหนาวจริงๆเดี๋ยว <laughs> ไม่มีอะไรตำเดี๋ยวจะไปเอา เดี๋ยวจะไปเอาหัวแรดิทหัวนั้นมาตำ <laughs> แรดิท <laughs> ที่หัวตอนนี้เนี่ย ปู่ย่าตายาย แรดิทอะนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ จะจะเรียกว่ายังไงอะ แรดิทในตำนานดราดราม่า ยายว่า ตอนนั้นอะที่ยายไปเจอครั้งแรกยาย ยายว่าโคตรพ่อโคตรแม่แรดิท <laughs> เลยมีเรื่องดราม่าเลย อืม อืม ไปเพื่อน ยาวแล้ว แค่นี้แหละ ยาวแล้วเดี๋ยวยายกินต่ออีกหน่อย กี่โมงแล้วเนี่ย ยังไม่อิ่มนะคะเดี๋ยวกินต่อ คลิปมันยาวแล้ว